คอนกรีตประกบกันก็รั่ว แล้วข้างในนั้นมีอะไรก็ไม่รู้อีก พิมพ์ ChatGPT เขาตอบมาเขาตอบเป็น Audio Bug ทำไม อันไม่กี่ตังค์ ทนายบางคนยังรู้เลยหมดอย่างนี้เยอะแยะเลยตามสำนักทนายความไอ้ร้านทนายตรงเนี้ยไม่ยังทำอะไรรู้ป่ะ มันรับทำ มีร้านรับทำอยู่ตรงเนี้ยร้านหนึ่งตรงข้างหน้าตรงคาพาซ่าอีกร้านตรงเซ็นทรัลเวิลด์อีกร้านรอบๆเนี่ยนี่แค่ที่เจอในอินเทอร์เน็ต คือเดี๋ยวนี้โหลๆเลย รู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้บริษัทบ้านเขาออกซีรีส์ใหม่ครับ ซีรีส์กำแพงไม่ติดใคร แล้วก็มีกลิ่นเหม็นๆโผล่มาได้ด้วย รู้สึกจะไปสกัดกลิ่นมาจากเหมือนเสื้อเก่าๆอะไรไม่รู้อะ เหม็นๆเพราะงั้นก็เป็นจากถังขยะมาเราก็ผสมตัว ทำละลายบางอย่างก็ปล่อยมา นี่ยังเจ็บตรงนี้อยู่เลยตรงแขน เลยให้ขึ้นมาดู เลยถือของถืออะไรด้วย เออเจอนี่
อืม
ตอนนั้นแม่นั่งกดอยู่ตรงนั้นไม่รับบัตรมาเพิ่งเห็น
อืม
จอยเครื่องเพย์เดี๋ยวนี้เป็นไวเลส เล่นเกมได้จอยไป
นะ
เราก็ชาร์จแบตเหมือนมือถือ มันสั่นได้แล้วก็มีไมค์ด้วย อันละพันเก้า
เออถูกหน่อย
ก็อันนี้สั่นได้มีไมค์แล้วก็มีจอยเป็นบลูทูธ ทนายหลายคนก็อุปกรณ์แบบเนี้ย
พันกว่าบาทเองเหรอ
ไม่กี่ตังค์ไม่กี่ร้อย ถ้าไอ้พวกที่ใช้แบบนี้นะเขามีให้ใช้หมด ทนายที่ไปเจอเขาก็บอกว่ามี วันนั้นที่โทรไปที่แถวนนท์นะก็บอกว่ามี แล้วมันก็รั่วลงมาทางนี้ได้ด้วย อันนี้ประจำอยู่แล้ว คือ รู้เปล่าว่าไปคุยกับวิชาญเขาบอกเขาไม่อยู่แล้ว เขาย้ายไปอยู่คอนโดพัด property แสนสิริซื้อมาสี่ล้านมั้ง
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้แม่ง <laughs> บอกก็
ไม่ทราบเลยว่า
ก็ไปหามาแถวนี้คงแถวแถวพญาไทมั้ง แล้วก็เขาบอกเขาไม่อยู่แล้วตรงนี้ ตอนแรกลูกเขาเช่าอยู่ข้างล่าง และที่มันกว่านั้นคือเขาสงสัยว่าเราเป็นคนทำ
ทำอะไร
มันเป็นทหารไง
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เหมือนไม่โดนใครหลอกมาไม่รู้สักพักหนึ่งก็วิ่งหนีไปแล้ว มันพูดเลยว่าไม่รู้มัน
แล้วเขาฉี่
เออฉีดตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามันเละ เละเทะหมดเลยจะดูไหม เปิดมามีซากกระจัว คือไอ้นี่พอมีสารอะไรออกมาเนี่ยกระจัวแม่งวิ่งพลาดเลย ซากเต็มเปิดดูก็ได้แม่งกระจัวเต็มเลย
อ๋อ แต่ตัวเออเลย
เปิดไว้ เลยไม่ได้ทำเลย เข้าตรงห้องโน้นหรือห้องนี้ก็ได้ ขนาดตรงส้วมในห้อง แม่งยังปล่อยใส่หัวได้เลย นี่มันกองแกงได้ยินปะ ฮัลโหล ได้ยินไปเมื่อกี้กองแกง
นี่เขาทำอะไรอยู่ไม่รู้
ไม่ใช่ ไม่มีคน ชั้นนี้ไม่มีคน นี่คือจากไอ้จากไอ้ Audio Bug นี่เครื่องเพลง ตั้งไว้แล้วก็ทีวีตอนนั้นเนี่ยไฟมันกระชากไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกระชากทั้งตึกเลย ก็ต้องไปซื้อ ยู พี เอส มาใหม่แล้วก็เปลี่ยนใหม่เห็นเป็นเครื่องที่นี่ชอบเลย ให้เขาซ่อมให้ช่างก็ดีนะเขาซ่อมให้